สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ไร่สวยๆในแหล่งชุมชนมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราช number 521 นะครับ มีที่ดินอยู่ 2 แปลงครับโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 3 ไร่ และเนื้อที่ 3 ไร่ 142 ตารางวานะครับ ทั้ง 2 แปลงนี้ร้องขายเท่ากันครับในราคา 280,000 บาทต่อไร่ครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้แมนจะแบ่งออกเป็นสีน้ำเงินและสีแดงนะครับผม สีน้ำเงินครับเนื้อที่ 3 ไร่ครับผมสีแดงเนื้อที่ 3 ไร่ 342 ตารางวาครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้ทั้ง2แปลงเลยนะครับผมขนาดสัดส่วนจะตามรูปภาพและวิดีโอตรงนี้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้จะสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 200 เมตรเลยทีเดียวครับ บริเวณที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ไร่ทั้งสองผืนเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองผืนนี้จะอยู่ติดกันนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในหมู่บ้านครับผมเป็นบ้านเมืองตะกูนะครับตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับบริเวณตรงนี้ที่แมนได้เดินถ่ายทำนะครับแมนจะอยู่แปลงใหญ่ครับก็คือแปลงสีแดงนะครับแปลงสีแดงจะมีบ่อน้ำอยู่ท้ายแปลงนะครับส่วนแปลงสีน้ำเงินแปลงเล็กจะไม่มีบ่อน้ำท้ายแปลงครับ นอกนั้นนะครับพื้นที่จะเหมือนกันหมดนะครับคล้ายๆกันเลยครับเพราะว่าเป็นแปลงติดกัน สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปานะครับระดับดินของเขาจะเสมอกับถนนพอดีเลยครับถนนด้านหน้าจะเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง 6 เมตรครับเป็นถนนหินคลุกนะครับผม ลงจากถนนลาดยางนะครับเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นครับ สำหรับถนนลาดยางเส้นนี้ครับจะเป็นถนนลาดยางเชื่อมต่อหมู่บ้านธรรมดานะครับไม่ใช่ถนนลาดยางเส้นหลักครับแต่ว่าถนนลาดยางเส้นนี้จะเชื่อมไปหาถนนลาดยางเส้นหลักหมายเลข 201 สีคิ้วชัยภูมินะครับเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นครับ รูปแปลงที่ดินสวยนะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนบ้านไร่นะครับการเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายใกล้ถนนสี่เลนใกล้หมู่บ้านใกล้แหล่งชุมชนครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนบ้านไร่มากๆครับเพราะว่าลมพัดตลอดเลยครับถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับสถานที่ใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้หมู่บ้าน ใกล้โรงเรียนเพียงแค่ 900 เมตรครับ ใกล้วัด 2 กิโลเมตร ใกล้ถนนสี่เลน หมายเลข 201 สีคิ้วชัยภูมิ 3 กิโลเมตรครับ ใกล้รีสอร์ทต่างๆ ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทเซเว่นอีเลฟเว่นเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากตัวเมืองด่านขุนทดครับเพียงแค่ 12 กิโลเมตร ในตัวเมืองด่านขุนทดก็จะมีโลตัส มีธนาคาร สถานที่ราชการ โรงพยาบาล หรือว่าจะเป็นโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดครับเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราช 60 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 265 กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินจะอยู่บ้านเมืองตะโก ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ